สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังฟื้นใจนะครับ หรือ resilience เราจะมาดูกันผ่านบทความรีวิวหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อ ลุกให้ไวในวันที่ใจล้ม ต้นฉบับคือ Discovering Resilience ของดรหลิวเพเซเวียน แปลไทยโดยคุณอัสตาจันอยู่นะครับ บทความนี้เขาสรุปไว้ 15 ข้อคิดสำคัญเลย
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แนวฮิวใจธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่จะใช้หลักการทางจิตวิทยามาอธิบายเลยว่า เราจะสร้างพลังใจให้ฟื้นกลับมาได้ยังไง ผู้เขียนเขาตั้งใจเขียนเหมือนเป็นกำลังใจให้คุณที่เจอเรื่องยากๆ โดยเฉพาะจากสถานการณ์อย่างแบบโควิด -19 ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะมาสกัดแก่นสำคัญ 15 ข้อนี้กันดู เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้นว่า เอ๊ะ เราจะสร้างพลังใจให้ลุกขึ้นใหม่ได้ยังไง ในวันที่แบบเจอเรื่องหนักๆ โอเคงั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยครับ เริ่มจากคำถามแรกสุดเลย พลังฟื้นใจหรือ resilience เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ ตามบทความเขาบอกว่าคือความสามารถในการกลับสู่สภาวะปกติได้ แม้จะเจอเรื่องยากลำบากหรือวิกฤตต่างๆ พูดสั้นๆก็คือ สิ่งที่ทำให้เราลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้งที่ล้มประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยในปัจจุบันสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะโลกเรามันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การมีพลังฟื้นใจก็เหมือนมีเกราะป้องกันทางใจนะคะ ช่วยให้เราปรับตัว รับมือแล้วก็ก้าวข้ามไปได้
แล้วที่บอกว่าลุกขึ้นใหม่ได้เนี่ย ประเด็นต่อมาคือ มันสร้างได้ไหมครับ หรือว่าเป็นพรสวรรค์
ข้อคิดที่ 2 บอกชัดเลยว่า พลังนี้ฝึกฝนได้นะ ไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์ไม่เกี่ยวกับฐานะอะไรเลยค่ะ แล้วมุมมองที่น่าสนใจมากๆก็คือ การมองว่าทุกครั้งที่เราเจอความล้มเหลวหรือผิดหวังเนี่ย มันไม่ใช่จุดจบนะ แต่มันเหมือนเป็นสนามให้เราฝึกซ้อม ฝึกสร้างความแข็งแกร่งให้ใจเรา เป็นโอกาสให้เรียนรู้ให้เติบโตค่ะ
มันเชื่อมกับข้อคิดถัดมาเรื่องยอมรับ option B ไหมครับ ที่ว่าพอชีวิตแบบเดิมหรือ option A มันไม่มีแล้ว สิ่งที่ทำได้ก็คือยอมรับทางเลือกที่เหลืออยู่คือ option B เศร้าได้นะ แต่สุดท้ายก็ต้องเยียวยาใจแล้วไปต่อ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือกระบวนการยอมรับความจริงว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วก็การปรับตัวเมื่อแผนมันไม่เป็นอย่างที่คิด การยอมรับ option B ไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เหมือนเป็นการตั้งหลักใหม่ หาทางไปต่อ อาจจะลองนึกภาพง่ายๆก็ได้ค่ะ เช่น วางแผนไปเที่ยวแล้วฝนตกหนักอดไป option A คือแผนเดิม option B ก็คือหากิจกรรมอื่นทำแทน การยอมรับตรงนี้ก็เป็นการฝึก resilience เล็กๆ แล้วค่ะ
แล้วการสร้างพลังใจนี่เราทำคนเดียวได้ไหมครับ ข้อ 4 บอกว่าไม่ได้ ต้องมีคนคอยสนับสนุน มีความสัมพันธ์ที่ดี
อ๋อ ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมากที่เรียกว่า social support หรือเครือข่ายสนับสนุนทางสังคมอะนะคะ การมีคนอยู่ข้างๆ คอยรับฟังเข้าใจเราในเวลาที่เราแย่ๆ เนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญมากๆ เลยค่ะ ที่ช่วยให้เราฟื้นตัวได้ดีขึ้น เร็วขึ้นด้วย พลังใจส่วนหนึ่งมาจากตรงนี้เลย
แต่ในยุคโซเชียลเนี่ยมันก็มีอีกด้านเหมือนกันนะครับที่ต้องระวัง คือข้อคิดที่ 5 เรื่องการคิดบวกเป็นพิษหรือ toxic positivity ที่แบบปฏิเสธความรู้สึกแย่ๆ ปฏิเสธความล้มเหลว รับแต่เรื่องบวกอย่างเดียว บทความบอกว่ามันสร้างสิ่งที่เรียกว่า หัวใจแก้วที่เปราะบางง่าย
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย การพยายามคิดบวกตลอดเวลาจนไม่ยอมรับความจริงหรือความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ย มันตรงข้ามกับการสร้าง resilience ที่แท้จริงเลยนะคะ เพราะหัวใจที่แข็งแรงจริง ๆ ที่ยืดหยุ่นได้เนี่ย มันเกิดจากการเผชิญหน้ากับความล้มเหลว เรียนรู้จากมัน แล้วก็พยายามลุกขึ้นมาใหม่ การยอมรับว่าเออชีวิตมันมีทั้งสุขทุกข์ผิดหวังได้ล้มเหลวได้เนี่ย อันนี้ต่างหากคือจุดเริ่มต้นของการสร้างเกราะใจที่แข็งแรงจริง ๆ ค่ะ
ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อ 6 พอดี เรื่องเมตตาต่อตัวเองหรือ self compassion ตามแนวคิดของดรคริสตินเนฟที่มี 3 อย่าง คือ 1. ใจดีกับตัวเอง เหมือนที่เราใจดีกับเพื่อนเวลาเขาพลาด 2. เข้าใจว่าความเจ็บปวด ความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เจอ และ 3 คือมีสติ หรือ mindfulness รู้ทันอารมณ์ที่เกิดโดยไม่ตัดสิน แค่รับรู้แล้วปล่อยผ่านไป
ค่ะ การฝึกเมตตาต่อตัวเองแบบนี้มันช่วยให้เราโอบรับประสบการณ์ทั้งหมดของชีวิตได้เลย ทั้งดีทั้งร้าย ลดการโทษตัวเองตำหนิตัวเองแรงๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ช่วยสร้างฐานใจที่มั่นคงขึ้นทำให้เราพร้อมเจอเรื่องท้าทายได้ดีขึ้น การมีสติรู้ทันอารมณ์ก็เหมือนเราเป็นท้องฟ้าที่มองเห็นพายุมันผ่านไป เรารับรู้นะ แต่เราไม่ต้องกลายเป็นพายุนั้นเสียเอง
แล้วถ้าเป็นคนใกล้ตัวเรากำลังเศร้าเหรอครับ เราจะช่วยเขาสร้างพลังใจได้ยังไง ข้อ 7 เขาแนะนำวิธีที่น่าสนใจมาก คือแค่เข้าไปอยู่ข้างๆ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องแนะนำอะไรมากมาย แค่อยู่ตรงนั้น เป็นเหมือนพยานรับรู้ความทุกข์ของเขา ปล่อยให้เขาแสดงความเศร้าออกมา
ค่ะ อันนี้สะท้อนพลังของสิ่งที่เรียกว่า presence ในภาษาเยอรมันเลยนะคะ คือการอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริง การแสดงความใส่ใจ การรับฟังแบบลึกซึ้ง โดยไม่ตัดสิน ไม่พยายามแก้ไข บางทีแค่การมีใครสักคนอยู่ด้วยความเข้าใจ ยอมรับความรู้สึกณตอนนั้นได้เนี่ย คือสิ่งที่มีความหมายช่วยเยียวยาได้มากที่สุดแล้วค่ะ
นอกจากความเศร้าก็มีความรู้สึกผิดอีกอย่างนะครับ ที่มันบั่นทอนใจเรา ข้อ 8 เขาแนะนำให้ลองฟังเสียงความรู้สึกผิดนั้นดู ซึ่งอาจจะมาจากค่านิยมเก่าๆตอนเด็ก ให้ลองเผชิญหน้าวิเคราะห์สาเหตุ แล้วก็ยอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดันให้ทำดีขึ้นแทน
ค่ะ การเข้าใจที่มาของความรู้สึกผิด แล้วก็ยอมรับความผิดพลาดข้อบกพร่องที่เคยทำไปเนี่ย เป็นกระบวนการที่สำคัญมากเลยนะคะ ของการเติบโตทางใจ มันช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากภาระทางอารมณ์ที่ไม่จำเป็น แล้วก็หันมามุ่งมั่นเรียนรู้พัฒนาตัวเองในปัจจุบันดีกว่าค่ะ
มีอีกภาพเปรียบเปรยที่ผมชอบมากในข้อ 9 ครับ คือการโอบกอดเด็กน้อยในใจที่กลัวความล้มเหลว ให้นึกภาพตัวเองตอนเด็กๆ ที่แบบ กลัวจะลอง กลัวทำไม่ได้ กลัวสู้คนอื่นไม่ได้ แล้วเราเข้าไปกอดเด็กคนนั้น บอกเขาว่า ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง เธอก็มีค่าเสมอ
ภาพนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ มันคือแนวคิดเรื่อง inner child หรือตัวตนวัยเด็กที่อยู่ในเราทุกคนนะคะ และมันก็เน้นความสำคัญของการสร้างความรู้สึกมั่นคง มีคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องไปผูกติดกับความสำเร็จหรือผลลัพธ์ภายนอกเลย การยอมรับ การปลอบโยน ให้ความมั่นใจกับส่วนที่เปราะบางในใจเราเนี่ยแหละค่ะ คือรากฐานสำคัญของความเชื่อมั่นในตัวเองจริง ๆ
ทีนี้พอพูดถึงความล้มเหลว มีเทคนิคที่น่าสนใจมากในข้อ 10 คือให้ลองวิเคราะห์ความล้มเหลวนั้นผ่าน 3 มิติ 1. คือมันเกิดจากปัจจัยภายในตัวเราเอง หรือปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้ 2. ผลกระทบของมัน ถาวรหรือแค่ชั่วคราว และ 3. มันกระทบทุกด้านของชีวิตเลย หรือแค่บางส่วน
การตั้งคำถาม 3 ข้อนี้เป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยค่ะ ในการช่วยลดความรู้สึกท่วมท้น หรือความน่ากลัวของความล้มเหลวลง มันช่วยให้เราเห็นภาพตามจริงมากขึ้น บ่อยครั้งเราอาจจะพบว่า เออ ปัจจัยภายนอกมันก็มีส่วนเยอะนะ ซึ่งเราก็ควรเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน หรือผลกระทบมันอาจจะแค่ชั่วคราว แค่บางด้านของชีวิตเอง การมองเห็นแบบนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองจากภัยคุกคามที่ต้องหนีให้กลายเป็นอุปสรรคที่เราต้องหาทางข้ามไปค่ะ
ผมว่ามันคล้ายๆกับภาพเปรียบเทียบในข้อ 11 เลยครับ ที่บอกให้มองชีวิตเหมือนโครงเหล็กปีนป่ายในสนามเด็กเล่น ไม่ใช่บันได ถ้าเป็นบันไดมันมีทางขึ้นทางเดียว ถ้าคนหน้าหยุดเราก็ติด แต่โครงเหล็กปีนป่ายเนี่ยมันมีหลายทางให้ปีน จะปีนขึ้นยอด หรือสนุกกับการปีนเล่นๆ หรือแวะคุยกับคนอื่นก็ได้ ถ้าเจอทางตันก็แค่เปลี่ยนไปปีนทางอื่น
ใช่เลยค่ะ ชอบอุปมานี้มาก มันส่งเสริมเรื่องความยืดหยุ่น flexibility นะคะ แล้วก็การมีเป้าหมายที่หลากหลาย มันปลดปล่อยเราจากการต้องเดินตามทางเดียว หรือคอยเปรียบเทียบกับคนอื่นบนบันได แต่กระตุ้นให้เรามองเห็นความเป็นไปได้เยอะแยะรอบตัว กล้าที่จะลองทางใหม่ๆ ถ้าทางเดิมมันไม่ work มันคือการเปิดรับโอกาสที่ไม่จำกัดเลยค่ะ ลองนึกถึงเรื่องงานก็ได้ ที่อาจจะมีหลายทางให้โต ไม่จำเป็นต้องไต่เต้าทางเดียว
ครับ ซึ่งการจะรับมือกับความซับซ้อนของชีวิตความสัมพันธ์แบบนี้ได้ดีเนี่ย ข้อ 12 ชี้ว่าเราต้องมีความฉลาดทางมนุษยสัมพันธ์ หรือ relationship intelligence อันนี้สำคัญไม่แพ้ EQ เลยแต่เหมือนจะไม่ค่อยมีสอนต้องฝึกกันเอง
จริงค่ะ ความสามารถในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย เป็นส่วนประกอบสำคัญของพลังฟื้นใจจริง ๆ เพราะอย่างที่เราคุยกันตอนต้นว่า social support มีผลมากกับการฟื้นตัว ดังนั้นการพัฒนาทักษะด้านนี้ก็เหมือนการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อใจเราเองค่ะ
แล้วจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ยังไงครับ ข้อ 13 ให้คำตอบที่น่าสนใจว่า มันเกิดจากการที่เรากล้ายอมเปราะบาง กล้าแสดงด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบ หรือความรู้สึกข้างในให้กันเห็น แม้จะกลัวถูกปฏิเสธ แต่การกล้าเปิดใจสื่อสารความรู้สึก ความคิดจริง ๆ ออกมา ดีกว่าเก็บไว้แล้วคิดไปเอง
ค่ะคำว่าเปราะบางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอนะคะ แต่มันคือความกล้าหาญที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ซึ่งเป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปสู่ความเข้าใจ ความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้น การสื่อสารกันตรงๆเนี่ยช่วยลดช่องว่าง ความเข้าใจผิด ที่มักจะเกิดจากการตีความหรือจินตนาการไปเองได้เยอะมากเลยค่ะ
มีอีกมุมของความสัมพันธ์ที่ดีที่น่าสนใจมาก ๆ ในข้อ 14 ครับ คือไม่ใช่แค่ช่วยกันตอนลำบากนะ แต่ยังรวมถึงการร่วมยินดีเมื่อผู้อื่นสำเร็จอย่างจริงใจด้วย บทความเขาจำแนกปฏิกิริยาไว้ 4 แบบเลย เวลาคนมาบอกข่าวดี พวกแรก นักฆ่าบทสนทนา คือเฉยๆ รีบเปลี่ยนเรื่อง พวก 2 หัวขโมยความสุข คือตั้งแง่ทำให้เขากังวล พวก 3 โจรปล้นบทสนทนา แย่งซีน พูดแต่เรื่องตัวเอง และแบบสุดท้ายที่ดีที่สุดคือ ผู้เพิ่มพูนความสุข คือยินดีด้วย ตั้งใจฟัง ช่วยให้เขารู้สึกดียิ่งขึ้นไปอีก
โห ข้อนี้ชวนให้เรากลับมามองตัวเองจริง ๆ นะคะว่า ปกติเราตอบสนองต่อข่าวดีของคนรอบข้างยังไง ถ้าพบว่าตัวเองเผลอทำสามแบบแรกบ่อยๆ การยอมรับแล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนก็สำคัญค่ะ การฝึกยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นจริง ๆ เนี่ย นอกจากจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นการขัดเกลาเปิดใจเราให้กว้างขึ้นด้วยนะคะ
มาถึงข้อคิดสุดท้ายแล้วครับ ข้อ 15 พูดถึงการพาตัวเองสู่จุดกึ่งกลาง หรือ in between เขาใช้ภาพเปรียบเทียบว่า เหมือนเราสูญเสียตัวคนเดิมไป อาจจะจากผลกระทบใหญ่ ๆ อย่างโควิด คล้ายๆ กับพายเรือออกจากฝั่งเดิมมาไกล จนกลับไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังมองไม่เห็นฝั่งใหม่ข้างหน้า เราอยู่ในสภาวะกึ่งกลาง ระหว่างสิ่งที่คุ้นเคย comfort zone กับการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่ชัดเจน
ค่ะ ในสภาวะจุดกึ่งกลางแบบนี้ สิ่งที่หนังสือแนะนำคือ การยอมรับและโอบรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เป็นการยอมรับสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วมองว่าพื้นที่กึ่งกลางนี้แหละ คือพื้นที่แห่งการสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ ค้นพบ แทนที่จะต่อต้านหรือพยายามกลับไปจุดเดิม การโอบรับความไม่แน่นอน แล้วค่อยๆก้าวไปทีละก้าว มันจะนำทางเราไปสู่ฝั่งใหม่ หรือตัวตนใหม่ของเราได้ในที่สุดค่ะ
โห ฟังครบทั้ง 15 ข้อคิดแล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่า การสร้างพลังฟื้นใจหรือ resilience เนี่ย มันไม่ใช่แค่การบอกให้สู้ๆนะ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยหลายอย่างเลย ทั้งการยอมรับความจริง การดูแลใจตัวเองด้วยความเมตตา การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี การมีมุมมองที่ยืดหยุ่นกับปัญหา ความล้มเหลว และการเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนด้วย
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญคือการมองว่านี่เป็นทักษะที่เรียนรู้และฝึกฝนได้จริง ๆ ข้อคิดเหล่านี้ให้เครื่องมือ ให้แนวทางที่ค่อนข้างจับต้องได้นำไปปรับใช้เพื่อทำความเข้าใจกลไกทางใจของเรา และรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้เท่าทันมากขึ้นค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไง อาจจะหมายความว่าการล้ม การเจอเรื่องยากๆ มันไม่ใช่ทางตันเสมอไปก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะเป็นประตูสู่การเรียนรู้ การเติบโต หรือการค้นพบความเข้มแข็งในรูปแบบใหม่ ที่เราอาจไม่เคยรู้จักในตัวเองมาก่อนก็ได้
ค่ะ เพื่อให้ได้ลองนำกลับไปคิดต่อ ลองนึกถึงภาพเปรียบเทียบที่ว่าชีวิตเหมือนโครงเหล็กปีนป่าย ไม่ใช่บันไดนะคะคำถามที่เราอาจจะลองถามตัวเองดูคือ อะไรคือโครงเหล็กในชีวิตของเราณตอนนี้ ที่เราอยากจะลองสำรวจดูหรืออยากจะสร้างมันขึ้นมา มีเส้นทางไหนบ้างที่เรายังไม่เคยลองปีนดูเลย แล้วการยอมรับสภาวะจุดกึ่งกลางที่เราอาจจะกำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันจะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่อะไรให้กับเราได้บ้างคะ